สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเผยจังหวัดสตูลเริ่มมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสตูลควบคู่การติดตามการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เน้นให้กลุ่ม 608 รับวัคซีนเข็มกระตุ้น ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ วันนี้นายเอกรัฐหลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวในรายการเช็คอินฟินฟินถิ่นสโตยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลทางสวทสตูล FM 95.5 Mhz ว่าขณะนี้จังหวัดสตูลเริ่มมีการจัดกิจกรรมงานต่างๆโดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวส่งเสริมรายได้ให้ประชาชนจากนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดและชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดสตูลเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการจัดงานส่งเสริมผลไม้อัตลักษณ์เช่นงานจำปาดะงานกระท้อนและช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะมีการจัดงานสโตยซีฟู้ดแอนด์อเมซิ่งรันสันหลังมังกร 2022 ระหว่างวันที่ 13-15 กรกฎาคม 2565 ที่บริเวณชายหาดบ้านตันหยงโปซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียเป็นอย่างมากจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 บ้านตันหยงโปจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเดินทางมาทานอาหารทะเลสดๆอยู่เป็นประจำทั้งนี้แม้ขณะนี้จะเริ่มปรากฏว่ามีคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มเล็กๆในหลายจังหวัดโดยจังหวัดสตูลยังคงมีมาตรการติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังป้องกันอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ขอเชิญชวนให้กลุ่ม 608 เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นป้องกันโควิด -19 เพื่อป้องกันการลดการรุนแรงและเสียชีวิต
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon